สวัสดีค่ะ เบอร์ดี้ Chalidy หกแปด ค่ะ ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เลยรีบมาอัดคลิปวิดีโอเมาส์มอยคอนเสิร์ตนะคะ i-Riginal Live สองพันยี่สิบสาม นะคะ หรือว่าคอน IR นั่นเองเนาะ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ตอนแรกอะ่ะ อืม คิดอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบเขายกกันมาทั้งค่ายเลยนะ เราก็เลยคิดว่า เออ ไปเถอะนะคะ จะได้ไม่รู้สึกมานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมไม่ไปดูนะ แล้วก็พอกลับมาก็รู้สึกว่าอุ้ยคุ้มค่ามากๆนะคะ กับการไปดูคอนในครั้งนี้นะจ๊ะ ก็เป็นถือว่าเป็นคอนเสิร์ตของค่ายแล้วกันนะคะ ก็คือค่าย IR นั่นเองนะคะ หรือว่า Independent Record นั่นเองนะจ๊ะ ก็ขนกันมาทั้งค่ายนั่นแหละนะ เออรู้สึกว่าจัดธันเดอร์โดมคือเลิศมากนะคะ เพราะว่าฮอลมันไม่ได้ใหญ่เวอร์นะ รู้สึกดีกว่าไบเทคด้วย เพราะว่าคือไบเทคมันจะเป็นทรงแบบเหมือนจะเป็นทรงยาวอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นที่ก่อนที่จะเป็น stand อะเยอะ อันนี้เนี่ยผืนพื้นที่หน้า stand มันไม่ได้เยอะมาก มันไม่ได้รู้สึกว่ามันอันเนี้ยคือแบบดีอะนั่งโซน D dog แถวที่สองคือแถว B นะคะ มันก็จะเป็น stand อันแรกแล้วก็ขยับปุ๊บขึ้นมา แล้วก็เป็นดีเลย ก็คือแค่ตรง stand อะคนข้างหน้าคือไม่บังเราเลย คือหัวเขาหัวของคนที่นั่งข้างหน้าดีอะข้างล่างดีอะคือไม่บังเลย ที่สามารถมองเห็นเวทีได้แบบตรงๆเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกคือเรากับเวทีมันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะคือดีอะใช้ iPhone เนาะใช้ iPhone ถ่ายคลิปมาถ่ายรูปมาเนี่ย จากที่ดีนั่งแล้วถ่ายไปที่เวทีอะคูณสามยังโอเคเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันไม่แบบมันไม่แย่นะ แล้วก็กับน้องๆที่อยู่ตรงมันจะมีแบบเวทีข้างหลังเป็น main stage เนาะกับเวทีกลาง center stage นะ ตรง main stage เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไกลขนาดนั้นอะโดยเฉพาะที่นั่ง วี วี ไอ พี นะทุกคนที่มันเป็นแบบอีตรง เหลี่ยมเล็กๆตรงตรง center stage อะโอ้โหโคตรใกล้ใกล้ชนิดที่แบบว่า ถ้าพรุ่งนี้เป็นคอนพี่เชอร์พี่เชอร์ถึงขั้นพูดว่า ขออย่างเดียวว่าอย่าปีน stage ขึ้นไป คือมันปีนได้จริงๆ ทุกคนคือมันใกล้มาก มากแล้วแบบเขายกแพลตฟอร์มขึ้นนิดนึงด้วยอะโอ้ตอนถ้าเป็นปกติมันจะต้องนั่งล่างๆแล้วเหมือนเงยคอขึ้นอย่างเงี้ย แต่นี่คือเขายกยก ยกแพลตฟอร์มขึ้นมานิดนึงนะ เกือบเกือบเท่ากับเซตที่เป็นเซตยาวๆ ตรงข้างหน้าเออถ้าเกิดใครเห็นผังคอนก็จะพอนึกออกนะคะ นั่นแหละ ก็คือรู้สึกว่าจัดที่นั่งได้เลิศมากนะคะ แล้วก็ราคาบัตรถือว่าโอเคเลยนะ ถึงแม้ว่าฝั่งวันเนี้ยที่เป็นคอน IR รู้สึกว่าเออขายบัตรได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะ ก็แอบรู้สึกเสียดายที่แบบเออหลายๆคนไม่ได้มาอาจจะแบบพรุ่งนี้เป็นคอนพี่เชอร์แบบมันจ่ายสองคอนมันอาจจะรู้สึกแบบหลาย ๆ คนอาจจะไม่ไหวนะ แต่ถ้าเกิดใครได้แบบดูทั้งสองคนจะรู้สึกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าธันเดอร์โดมก็คือแบบ มันขนาดฮอลมันกำลังดีมากๆนะคะ ก็อ๋อ อันดับเอ่อขอติสองเรื่องนะคะหลักๆที่นึกออกเลยคือหนึ่งคือแอร์เย็นมากเย็นมากจริงๆเย็นจนน้องๆพูดขึ้นบนเวทีอะพูดออกไมค์อะว่าแบบหนาว นะคะหนาวจนนีนี่บอกว่าอะไรนะตอนน้องมันมีเอ่อเพลงของนีนี่อะนีนี่เล่นอิเล็กโทน นี่บอกน้ำมูกไหลจ้าฉันแบบโอ้เอ็นดูเอ็นดูไม่ไหวสงสารนะคะ นะสงสารน้องแบบพ่อไหวลูกต้องแบบเหมือนแบบเก็บไม่แบบไม่ไม่ให้น้ำมูกไหลออกมาเออนะคะกับเรื่องที่สองก็คือเออเสียง ระบบเสียงคือมันดีกว่าปกตินิดนึง นะ เขาเรียกว่าอะไรปกติอะเวลาเราไปดูคอนของ บี เอ็น เค เรามักจะมีการบ่นเรื่องเสียงกันบ่อยมากนะคะวันนี้ก็ยังมีอยู่คือบางบางจังหวะเสียงดนตรีดังกว่าเสียงน้องคือแต่เสียงอะคือข้อดีก็คือเสียงมันกระหึ่มคือเสียงมันดังทั้งหอนะคะแต่ว่ามันจะมีบางจังหวะบางช่วงอย่างเช่นช่วงที่เอ่อเซตแรกที่ขึ้นนะคะคืออีรานะอีราขึ้นมาเนี่ยเสียงดนตรีค่อนข้างดังทำให้ได้ยินเสียงน้องเบามาก นะ อีร่านะคะเปิดขึ้นมาก่อนเลยแล้วกันนะดี้เล่าเลยแล้วกันถ้าเกิดสมมติว่าตรงไหนดี้ลำดับเพลงผิดหรืออะไรยังไงขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่มีโพยนะคะเอามาจากรูปที่ตัวเองถ่ายคลิปที่ตัวเองลงแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะความทรงจำระยะสั้นล้วนๆนะคะ ก็เปิดมาด้วยอีร่าก่อนนะจ๊ะอีร่าขึ้นสามเพลงนะคะก็เป็นเด็กจื้อก่อนนะคะแล้วก็แกงหม้อใหญ่แล้วก็เอ่อเพลงใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งดิฉันยังไม่ได้ดูใน YouTube แล้วก็ยังไม่ได้ทำ React นะคะแต่ว่าน้องๆเอามาร้องในคอนแล้วก็คือไม่ใช่ของเล่นนั่นเองนะแต่เดี๋ยวที่จะทำ React เพลงไม่ใช่ของเล่นแน่นอนเพราะว่าในคอนคือแทบจะไม่ได้ยินเสียงน้องเลยเธอคือแบบมันได้ยินแหละแต่ว่ามันไม่ฉ่ำอ่ะคือแบบมันจะเป็นเพลงที่น้องๆได้โชว์เสียงได้หูเคลือบทองแต่ฉันรู้สึกว่าฉันแบบไม่อิ่มกับ ระบบเสียงอะนะก็เดี๋ยวทำแน่นอนนะคะกับเพลงไม่ใช่ของเล่นนะคะจะมี React แน่นอนนะจ๊ะ เปิดมาด้วยอีร่านะคะเดี๋ยวนี้จะมีการใส่คลิปนะเป็นดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูไปด้วยในตัวเนาะว่าเออมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ใส่เสียงให้นะคะเดี๋ยวเสียงมันจะตีกันนะ เดี๋ยวมีอัพเป็นคลิปแยกนะคะเป็น short clip สั้นๆแยกเป็นแบบเพราะว่าที่ถ่ายมาเป็นแบบโทรศัพท์อะมือถือมันเป็นแนวตั้งนะคะเดี๋ยวลงเป็นคล้ายๆ feel แบบว่าเป็น short ให้แล้วกันนะแล้วก็ใครอยากดูก็ไปดูใน short เอานะจ๊ะ ก็ <laughs> อีด้านะคะขึ้นมาคือสวยมากทุกคนคือสวยแบบสวยเวอร์นะคะ ชุดของธีมของคอนเสิร์ตรอบนี้นะคะขอให้ชื่อชุดธีมว่าชุดสาวเวียดนามจ้าคือน้องๆขึ้นมาหลายสิบชีวิตนะคะน่าจะมีสัก ยี่สิบสามสิบ คนนะคะเป็นชุดเวียดนามไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาจน หลายๆคนแซวนะคะว่าโอ้ทุกคนใส่ชุดแบรนด์เดียวกันหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงเลยนะคะทุกคนดูแบบเป็นสาวเวียดนามมากนะคะแต่ชุดมันสวยเธอมันสวยจริงๆแล้วแบบเข้ากับน้องๆมากนะคะแล้วทุกคนสวย สวยสวยแบบโคตรสวยนะคะคือปกติเราจะชินกับอีราที่ใส่เป็นชุดแบบสีๆเป็นแบบชุดแบบผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นเวอร์ชันนี้ก็บอกวู้เลยนะคะ ก็จากคลิปเลยเลยนะทุกคนก็จะเห็นว่าเออน้องๆแต่งตัวกันแบบสวยน่ารักน่าใจแล้วก็เต้นสะบัด สุดยอดไปเลยนะคะ อีราเรียบร้อยนะคะต่อมานะคะก็เออถ้าจำไม่ผิดก็เป็นอินดี้แคมป์เลยนะคะตอนแรกอ่ะนี่คิดว่าเขาจะแบ่งอินดี้แคมป์เว้ยก็คือแบบครึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่จ้าคือเอาอินดี้แคมป์ขึ้นครบเลยนะคะทุกคนเลยนะคะอินดี้แคมป์มีสิบสองคนใช่ไหมเออเอาอินดี้แคมป์ขึ้นเลยสิบสองคนนะคะก็คือตกใจอยู่นะ ก็แบบตอนแรกคิดว่าเออจะเอาแบ่งครึ่งหรือเปล่าแล้วก็เอาวงเอาวงทีมอื่นมาแทรกอย่างเงี้ยไม่จ้าทีเดียวสิบสองคนเลยนะคะตอนแรกก็คิดว่าเออเพราะว่าเราเพิ่งทำ react ของ ฝั่งอินดี้แคมป์ไปเนาะแล้วอินดี้แคมป์ก็เพิ่งมีแบบเออการแสดง performance ที่สามย่านมิตรทาวน์ไปใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเออน้องๆจะแบบ คนดูจะรู้สึกว่าโอ้ยาวยาวไปหรือเปล่าแต่โอ้โหแต่ละคนจัดหนักจัดเต็มมากคือแบบชื่นชมเลยนะคะ เปิดมาแล้วก็เดาไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้เรียงลำดับตามในไอตัวคลิปที่ลงใน YouTube นะคือเขาแบบ pick up สุ่มขึ้นมานะคะ ทำให้คนดูเดาไม่ได้ว่าใครขึ้นนะ นี่ขอดึงสักเอ่อคนที่โชว์แล้วรู้สึกว่าแบบเออตราตรึงนะคะเปิดมาด้วยน้องมายูก่อนเลยนะคะวันนี้เป็นวันเกิดน้องมายูด้วยนะคะแล้วน้องมายูก็ได้ร้องเพลงตัวเองนะคะบนคอนเสิร์ตใหญ่ทันเดอร์โดมคือแบบดีใจกับมายูด้วยนะคะที่ได้แบบ เออมันเหมือนเป็นความฝันหนึ่งของศิลปินที่ได้ขึ้นคอนใหญ่ใช่ไหมแล้วน้องมายูก็ได้ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งบนแบบทันเดอร์โดมมันแบบ งดงามมากๆเป็นภาพที่ดีมากแล้วน้องมายูก็ได้ ร้อง high note นะคะบนเวทีได้แบบ very good นะคะชอบมากเลิศมากนะคะ อีกคนนึงนะคะที่ขึ้นมาแล้วดิฉันแบบ อีกแล้วนะก็คือพี่ฟอร์จูนนะคะพี่ฟอร์จูนก็คือเพลงเอ่อ High Hero ใช่ไหม ชื่อเพลงเขาชื่อ High Hero ไหมก็คือเพลงที่แต่งให้กับน้องแมวนะคะน้องฮีโร่นั่นเองนะแล้วก็แบบ <laughs> ฉันร้องไห้อีกแล้วแกฉันร้องไห้ในคอนอีกแล้วแบบ นะคะอ๋อแล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะคะก็คือพี่ฟอร์จูนในคอนเนี่ยมีการใส่ท่อนที่เป็นภาษาไทยมาด้วยแล้วพี่ฟอร์จูนก็บอกแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยลงใน YouTube ให้รับชมกันแน่นอนนะคะก็เดี๋ยวไปติดตามเวอร์ชั่นภาษาไทยในช่อง YouTube ของ ไอ อาร์ ได้เลยนะจ๊ะ ที่ชอบอีกนะคะ คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจ้าโหดมากก็คือจันโป้นั่นเองนะคะโหแกจันโป้คือเวอร์มากเวอร์เวอร์เวอร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจันโป้นั้นนอนร้องเพลงจ้าคือแบบ ตัวแม่ตัวมัมตัวปังปุริเยอะไรขนาดนั้นละจันโป้ โหดมากคือจันโป้บอกว่าเพลงเนี้ย จันโป้แต่งตอนเพิ่งตื่นนอน นะ เอ่อตอนแต่งก็ นอนแต่ง ตอนอัดเสียงร้องก็นอนร้อง ก็เลยตอนขึ้นเวทีวันนี้ก็เลยขอนอนร้องด้วยคือแบบ เธอเธอนอนร้องได้เพราะขนาดนี้เลยเหรอ โหดมากนะกับการนอนร้องเพลงอะคือนอนเลยจริงๆแกถ้าเธอเห็นในคลิปเธอก็จะเห็นว่าจำป้นนอนร้องอย่างนั้นทั้งเพลง นะคะคือแบบ แล้วภาพออกมาโคตรสวยอะมันแบบโคตรอาร์ตอะโคตรศิลปะเลยแบบ โนหนึ่งนะคะให้เป็น King of Indie Camp เลยนะคือคนนี้แหละ สุด กับอีกคนนึงที่ก็คือ Indie Camp เป็นคนอินดี้เช่นกันก็คือ เอ่อน้องมามิงนะคะเปิดมาคือแบบชอบฉากเปิดมากมันเบาๆมันแบบเป็นแบบว่า silhouette แล้วมามิงก็ร่ายรำนะคะแบบ นั่นแหละ โคตรมามิงเลยแต่พี่ฟอร์ชอนเซลนะคะบอกว่ามามิงเต้นจนเหนื่อยก็คือเต้นแบบร่ายรำของนางไปนะแล้วก็ร้องนะคะร่ายรำจนเหนื่อยนะคะ โอ้ ก็นั่นแหละเป็นแบบมีความเป็นมามิงที่แท้นะแล้วรู้สึกแบบเออชอบดีนะก็เป็นตัวเองได้แบบเวอร์ๆนะคะ อีกคนหนึ่งที่มาตอนแรกมาอย่างเท่นะคะก็คือคุณวีรยานั่นเองนะคะนั่งดีดกีตาร์แล้วข้างหลังเป็นแบบฉากอะ ฉากเป็นแบบกระจกเออหน้าต่างสีแล้วมีแสงสอด ลอดเข้ามานะคะคือเปิดมาด้วยการโทรศัพท์เหมือนคุยโทรศัพท์กับแบบเพื่อนที่แบบเออแอบชอบอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตอนแรกเหมือนจะบอกชอบแต่ไม่ได้บอกเออ อะไรเงี้ยแล้วก็มาร้องเพลงความพีคคือจากไอ main stage ข้างหลังนะคะแล้วมันจะมีช็อตที่วีเนี่ยจะต้องแบบมาเหมือน center stage เนาะนางก็เออเดินไปแล้วเดินไปประมาณครึ่งนึงอยู่ดีๆก็มันเป็นท่อนที่ไม่ได้ร้องพอดีนะคะก็หันไปบอกพี่เมพี่ที่แบบเออคนที่เขาดูแล stage อะคือเขาจะเอาของที่มันเอาเก้าอี้อะไรเงี้ยเก็บเข้าไปใช่ไหมแล้ววีก็ตะโกนบอกเขากลางเพลงเลยจ้ะว่าพี่รอก่อนขอเอามือถือก่อนคือแบบเป็นช็อตที่ฮามากนะแล้วก็ไม่ได้เตรียมด้วยคือแบบ น้องน่าจะลืมจริงๆนะคะที่จะหยิบโทรศัพท์เพราะว่าน้องอาจจะมีฉากที่จะใช้มันจะมีท่อนโชว์ที่น้องอาจจะเอาโทรศัพท์มาเพื่อบอกตอนจบว่าเออสุดท้ายแล้วอ่ะก็ได้บอกชอบคนที่ชอบในโทรศัพท์นะซึ่งก็จะต้องมีโทรศัพท์แต่คือพี่เขาเก็บโทรศัพท์ไปกำลังจะเก็บโทรศัพท์นางไงนะก็เลยรีบวิ่งไปแล้วเอาโทรศัพท์แล้วมาร้องต่อคือแบบ ช็อต feel เวอร์นะแต่ก็ต่อไปได้จนจบเพลงแล้วก็เออเป็นถือว่าเป็นแบบ ความไม่ได้คาดคิดที่เกิดขึ้นแต่ก็สนุกดีนะตลกดีนะคะอีกคนหนึ่งที่แบบออกมาแล้วเลิศมากก็คือพี่นายนะคะนายคือแบบสวยมากเธอคือแบบเฮ้ยทำไมนายสวยขนาดนั้นเนาะอยู่ดีๆก็ปกติเราจะรู้สึกว่านายเป็นคนน่ารักแบบไม่ใช่แบบน่ารักบ้องแบวอะดูเป็นคนแบบมีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มองนายแล้วแบบโห ทำไมนายสวยขนาดนั้นเออโคตรสวยแหละรู้สึกแบบสวยมากอะเออจนแบบรู้สึกว่าแบบ สวยอะเออพูดได้คำเดียวว่าแบบโหวันนี้นายโคตรสวยแล้วนะเป็นแบบสิ่งตาตรึงนะคะ ชอบอีกอย่างหนึ่งของคอนนี้นะคะก็คือเหมือนน้องๆอ่ะตาสามแบบมีการออกไอเดียหรือแบบคือที่ไม่แน่ใจคือมันจะมีฉากข้างหลังใช่ไหมซึ่งของแต่ละคนอ่ะมันก็จะแตกต่างกันไปนะไปสะดุดตาตอนรอบที่เป็นข้าวฟ่างคือแบบโอ้โห background ข้างหลังอ่ะสวยมากนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออน้องทำเองหรือว่ามีทีมงานทำให้หรือแบบน้องเสนอไอเดียเราแบบทีมงานทำให้แต่แบบของข้าวฟ่างคือสวยจึ้งจนเราแบบ เฮ้ยคือคนก่อนหน้านั้นอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันสะดุดตาแต่พอมาถึงของข้าวฟ่างปุ๊บเราแบบหุ้ย ฉากสวยอะนะก็เลยทำให้คนต่อๆไปเราแบบมองฉากขึ้นเรื่อยๆมองฉากขึ้นเรื่อยๆว่ามีอะไรแบบเป็นกิมมิคบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกแบบโอ้ ไอเดียดีนะคะถ้าสมมติว่าแบบน้องๆทำเองหรือแบบดีไซน์เองอ่ะก็รู้สึกว่าโอ้คือแต่ละคนอ่ะมันทำให้ mood ของแต่ละเพลงแตกต่างกันเลยเพราะว่าฉากหลังนะ setting แล้วของ Thunderdome อ่ะมันจะมีอีน้องที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอยู่กลางตรง center stage อ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันทำให้แบบ mood ของคอนเสิร์ตหรือเพลงนะเหล่านั้นอ่ะมันสวยงามขึ้นมากแล้วมันทำให้ภาพดูดีมากๆนะจ๊ะ ของ Indie Camp มีของใครอีกบ้างที่น่าสนใจ สักครู่นะอ๋อมีสตางค์จ้า ฮามากของสตางค์เพราะรักเธอที่สุดในจักรยานใช่ไหมน้องอ่ะเหมือนไม่แน่ใจน่าจะขี่จักรยานไม่เป็นแหละแต่น้องเอาจักรยานขึ้นมาด้วยแล้วก็ใส่เป็นสามล้อข้างหลังน่ารักมากนะคะแล้วก็มันจะมีช็อตที่น้องอ่ะน้องขี่จักรยานไม่เป็นแต่น้องเล่นในแบบมันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นสองล้อที่เราต้องไปยืนเอ่อข้างบนอ่ะดูในคลิปแล้วกันนะคืออันเนี้ยแล้วคือน้องอ่ะถ่ายอีนี่บนเวทีคือแบบโหโคตรมีสติสมาธิอ่ะคือไอการจะยืนบนไอ้น้องแท่นๆนี้ได้อ่ะมันจะต้องแบบทรงตัวเล็กน้อยใช่ไหมไม่เล็กน้อยคือต้องน้องต้องทรงตัวไปด้วยแล้วน้องก็ลองไปด้วยแล้วน้องก็ถ่ายไปรอบเวทีเลยแกมันแบบเหมือนน้องลอยได้อ่ะเออเป็นช็อตที่แบบหลุดมากนะคะ เป๊ปปังปุริมากๆเนี่ยฮะ แล้วก็พออันนี้ก็คือเอ่อบางส่วนแล้วกันนะคือทุกคนอ่ะสิบสองคนสิบสองสไตล์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละคนคือแบบโคตรเป็นตัวเองอะเหมาะสมกับชื่อ Indie Camp เลยเพราะว่าอินดี้ก็คือแบบตัวตนของแต่ละคนมันชัดเจนมากในเพลงของแต่ละคนอะเรารู้สึกว่าช่วงเวลาของ Indie Camp สิบสองคนมันไม่ได้ยาวจนเราง่วงหรืออะไรอะเพราะว่าทุกโชว์มันมีเอกลักษณ์แล้วเราก็เพลิดเพลินไปกับทั้งสิบสองเพลงได้อย่างเต็มที่มากๆนะคะ พอจบสิบสองเพลงไปก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ Original Song ที่คิดถึงนะคะ เปิดมาด้วยเพลง เปิดมาด้วย วี ที อาร์ ของ Cheese Sister นะคะ The Cheese Sister คือแบบ นี่ฉันกรี๊ดให้น้ำหนึ่งเนยหนักมาก คิดถึงนะคะ ก็จากเอ่อจากภาพยนตร์เรื่องนั้นนะคะ ก็มีออกมาแสดงด้วยกัน สามเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ ก็คือหนึ่งคือ Bye Bye นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นชีน้องฟอนนะคะ กับคุณวีรยาจางนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบ ชีฟอนร้องเพราะมากเธอคือแบบ ชอบอะ เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ดีชอบมากๆของฝั่งฝั่ง ไอ อาร์ นะคะ ก็คือเพลง Bye Bye นั่นเองแบบจังหวะมันได้แล้วเสียงฟอนกับวีคือแบบ แล้วรอบนี้คือวีร้องดีมากนะคะ ซึ่งชีฟอนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงคือร้องเพราะมาก high note คือเลิศนะคะ เป็นฉากที่แบบดีนะ แล้วแบบ background อีกอะมันมีแบบเป็นเหมือนแบบคล้ายๆรถไฟอยู่ข้างหลังแบบชอบมากนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือราราลักนั่นเองนะคะ ราราลักของน้องแชมแชมนะคะ ซึ่งดี้ไม่แน่ใจว่าน้องแชมแชมเอ่อป่วย เออหมายถึงว่าน้องอะบอกบนเวทีว่าน้องไม่สบายนะ ซึ่งเสียงน้องอะมีอาการแหบจริง แต่ดี้ไม่แน่ใจว่าน้องเจ็บขาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าน้องนั่งร้องทั้งเพลงเลย นะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าแบบเออน้องแบบว่าอันนี้ไหมแบบประสบอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่านะ ถ้าสมมติว่าใครมีข้อมูลตรงนี้บอกทีนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นห่วงน้องนิดนึงว่าน้องดูแบบ น้องดูไม่สบายทุกคนเออน้องดูแบบเจ็บขา น้องดูแบบเดินไม่เต็มที่นะคะ เราก็เลยเออ แชมเป็นไรลูกเงี้ยแล้วน้องก็เหมือนจะร้องไห้เลยทูคือแบบ เหมือนน้องแบบน่าจะเสียใจแหละที่แบบหรือเปล่าที่แบบไม่สามารถร้องได้เต็มที่แต่คือน้องร้องเพราะมากเธอ คือแบบเสียงแบบที่น้องร้องในเพลง She's High อ่ะ มันไม่ใช่ใครจะร้องก็ได้เธอนึกออกใช่ไหมเออ มันไม่ใช่แบบใครจะแบบทำได้ขนาดนั้นอะเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเสียงน้องมันน่ารักมากแล้วมันเป็นน่าเอ็นดูแล้วตอนที่น้องแชมพูร้องอะแล้วเราก็นั่งเชียร์นั่งดูไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะกลายเป็นมัมหมี่ไปเลยแกเพราะว่าน้องแบบตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยน่ารักมากรู้สึกแบบฉันเสียงเปลี่ยนเลย นะคะ รู้สึกว่าแบบ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบเอ็นดูลูกน่าเอ็นดู ไม่ไหวเงี้ยเป็นอย่างนั้นเลยตอนที่แบบพอเราเห็นแชมๆเราก็คือแบบมูดเราเปลี่ยนเลยจ้าเรากลายเป็นแม่ทันทีนะคะก็จะฝากนะถ้าเกิดแชมๆมาได้ฟังก็แบบเออให้กำลังใจว่าแบบวันนี้ทำดีมากแล้วก็น่ารักมากๆลูกแล้วก็ดีมากๆนะคะถึงแม้จะไม่ได้แบบ แบบสดใสเป็นแบบปกติถึงแม้จะเสียงได้ไม่เต็มที่แต่มันดีแล้วลูกมันแบบ น่ารักรักนะอย่างนี้ลูกนะคะ สำหรับอีกเพลงหนึ่งนะคะก็คือเพลงข้างๆนั่นเองนะคะซึ่ง เพลงข้างๆนะคะก็คือเปิดมาด้วยคุณตาหวานก่อนเลยโอ้โหแกเอ้ยหูเคลือบทองไปจนถึงแบบ เคลือบไปทางร่างเลยเพราะมากเพราะแบบ เสียงแบบโอ้โหชัดเคลียร์กระหึ่มไปทั่วทั้งทันเดอร์โดมคือแบบ เสียงคุณตะวันโคตรดีและความเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือน้องเนยค่ะลูกดิฉันค่ะน้องเนยค่ะลูกดิฉันค่ะ ร้องเพลงข้างๆกับคุณตาหวันด้วยเป็นแบบเป็น moment ที่ฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เห็นเนยทำสิ่งนี้นะคะ เอาจริงๆคือคาดหวังว่าจะได้เห็นไบราหรือไวราขึ้นมาในวันนี้ซึ่งไม่ได้เห็นนะจ๊ะ spoil ไว้ตรงนี้เลยนะคะไม่ต้องรอดูจนจบคือไม่มีนะคะจริงๆอยากเห็นมากเพราะเป็นวงที่ชอบนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวขอไปพูดต่อใน part คาร่านะเอา part นี้ต่อก่อนนะคะก็จะเป็นพี่ตะหวานนะคะกับน้องเนยของดิฉันที่แบบขึ้นมาร้องเพลงข้างๆคือแบบสวยมากลูกแล้วก็คือแบบโอ้น้องเนยมั่นใจกับการร้องเพลงของตัวเองมากขึ้นแล้วแบบหม่ามีภูมิใจในตัวหนูมากเลยค่ะเป็นคนสวยขาที่ร้องเพลงเพราะมากแบบ ดิฉันกรี๊ดจนแบบเสียหายอ่ะคือแบบกรี๊ดกรี๊ดจนแบบมีเสลดในคอ เพราะแบบหม่ามีภูมิใจแล้วแบบประทับใจมากนะคะจบจากเพลงข้างๆของเนยกับตาหวานไปแล้วนะคะก็คุณ ซี อี โอ ของเรานะคะก็มาต่อเลยนะคะกับเพลงไฟโตะนั่นเองนะคะก็คือเอ่อของซันคิวแบนของครูเอกับพี่แดนนั่นเองนะคะเหมือนกับว่าแก๊งเออเขาเรียกอะไรนะ เด็กๆอ่ะก็เคยร้องตั้งแต่สมัยแบบตู้ปลานู้นแล้วนะคะร้องในตู้ปลานะก็ถือว่าเป็น original song เลยนะ เออดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาเพลงนี้มาร้องในคอน ไอ อาร์ นี้นะคะ นั่นแหละทุกคน แต่ก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบมันเป็น moment ที่คิดถึงอะแกนึกออกไหมว่าเราอะคือติดตามมามาโดยตลอดนะคะพอรุ่นหนึ่งได้กลับมาขึ้นเวทีที่มี บรรยากาศเก่าๆอะเราเองก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็คิดถึงมากๆนะคะที่น้องได้แบบขึ้นมา perform อีกครั้งหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้เต้นเพลง บี เอ็น เค ก็ตามนะมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบคิดถึงมากๆนะคะแล้วก็สวยมากนะคะ ออร่าเธอมันคือออร่าเออแบบโอ้ ยากนะคะที่ใครจะแบบมีได้ขนาดนั้นแล้วแบบมันดีนั่นแหละรุ่นหนึ่ง is the best ตลอดไป นอกเรื่องมากนะคะ พอจบนะคะของสามสาวนะคะจาก Unique แล้วนะจ๊ะก็จะเป็นเอ่อ ถ้าจำไม่ผิดอ๋อเป็นคาร่านั่นเองนะจ๊ะก็จะเป็นเอ่อ วี ที อาร์ เล่าเรื่องราวต่างๆนานานะคะว่าคาร่ามายังไงวางคอนเซปต์ยังไงเบื้องหลังการทำงานนะคะก็ได้โปรดิวเซอร์จากฝั่งเกาหลีมาดูด้วยนะคะแล้วก็เพลงเปิดตัวนะคะเป็น first performance ครั้งแรกนะคะบนเวทีเลยนะคะซึ่งดี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่น้องๆ performance ไว้ขนาดนั้นดี้จำไม่ได้ว่ามีได้ถ่ายไว้บ้างไหมนะเหมือนจะได้ถ่ายแค่ตอนที่เป็น เอ่อพูดคุยและแนะนำตัวแล้วนะคะ แต่สาวๆคาร่าคือแบบโหเธอ visual ทั้งวงจริงๆ คือ visual มากคือแบบสวยมากนะคะ ก็เขามีคอนเซปต์วงเนี่ยนะก็คือต้องเป็น princess มีสามคำที่บ่งบอกความเป็นคาร่าคือ princess royal แล้วก็ naughty นะคะ ก็คือมีความสวยแบบเจ้าหญิง มีความ royal premium มีความแบบมีชาติตระกูลอะเออ feel นั้น แล้วก็เอ่อ naughty มีความซุกซนขี้เล่นอย่างงี้นะคะคืออะไรนะ มีคนตะโกนขึ้นไปว่าต้องสวย ซึ่งอันนั้นไม่ต้องกำหนดคือทุกคนสวยอยู่แล้วนะจ๊ะ คือแบบโอ้โหคาร่าคือ visual จริงๆ เธอคือแบบสวยทั้งวง คือแบบสวยมากจริงๆนะคะ แล้วมาแบบชุดขาวแบบ เรียบหรูคุณหนูดูแพงมากๆนะคะ บอกเลยว่าคาร่านี่คือเป๊ะปังจริงๆนะคะ แต่เสียดายตรงที่ว่าคาร่าขึ้นเพลงเดียวจ้ะก็คือเพลงใหม่เลย ก็คือชื่อเพลงว่า Miracle นั่นเองนะคะ ตอนนี้มี Dance Performance ขึ้นใน YouTube ของ ไอ อาร์ แล้ว ซึ่งเดี๋ยวดีก็จะทำ React version Dance Performance นั้นเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ดูในคอนอะมันไกลมันแบบไม่ได้เห็นความงามขนาดนั้น เดี๋ยวขอทำเป็น เออเดี๋ยวขอทำเป็นตัว เอ่อ React แยกให้นะคะนะก็คาร่าขึ้นเพลงเดียวเธอ หมายถึงว่าแบบเขาไม่ได้มี performance เพลงอื่นอะก็คือหลังจากนั้นก็คือเป็นแบบเวอร์ชันรวมเลยนะคะ ซึ่งดีมีการถ่ายเวอร์ชันนั้นแล้วด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดู short เป็นดู short ของอันนั้นได้จะเป็น feel เหมือนเมดเล่ตอนจบนะ ที่แบบเออขอบคุณแล้วก็มีเพลงต่างๆมากมายนะคะ ก็ไปดูได้ในคลิปนั้นนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นอะความประทับใจของเราเลยคือ มันไม่ได้มีเฉพาะอินดี้เออไม่ใช่เฉพาะแบบเฉพาะรอบเนี่ย มันจะมีเพลงของ Indie Camp รอบที่แล้วด้วยของวีที่เป็นร้องเพลง Break เอ่อ Break the Star อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีแบบเพลงแบบเวอร์ชันนั้นด้วยของรอบนั้นด้วยนะคะ ที่เขามาร้อง แต่ความเสียดายของเรานะคะ ของดีในรอบนี้ก็คือไม่ได้มีเพลงของไรร่าหรือไวร่าเลย ซึ่งดี้คิดว่าน่าจะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะว่าไวร่ากับไลร่าเนี่ยเป็นของโซนี่ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันเป็นการร่วมทุนกับโซนี่มันไม่ใช่สมัยนั้นมันไม่ใช่ ไอ อาร์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถเอาเพลงเหล่านั้นมาให้คาร่าร้องออกสื่อได้นึกออกไหม ตอนแรกอะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไร ตอนออดิชั่นคาร่า เออตอนออดิชั่นคาร่าเขามีเพลงตาตอนยอนด้วยนะ เราก็อุ๊ย หรือว่าจะเอาตาตอนยอนมา มาใช้ในคอนเสิร์ตนี้ซึ่งไม่มีจ้านะก็เลยเข้าใจว่าโอ้นั่นแหละก็คงเป็นเพราะประเด็นของเรื่องลิขสิทธิ์ ซึ่งไม่สามารถเอามาใช้ได้หรือว่าอาจจะแพงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในคอนเนี้ยคือทุกคนสามารถอัดคลิปได้เธอ เออ มันสามารถอัดคลิปการแสดงบนนั้นได้ขออย่างเดียวคือห้ามไลฟ์ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์แหละนะคะ ก็เฝ้ารอนะคะ หนึ่งเลยคืออยากให้ทางค่ายช่วยโปรโมทคาร่าหนักๆนะคะ เพราะว่าเพลง Miracle ที่น้องๆขึ้น perform มันดีมากๆนะจ๊ะ คือแบบ สไตล์ดนตรีก็คือแหวกไปเลยก็คือแบบเป็นเป็น T-pop ไปเลยเป็น K-pop T-pop คือแบบเป็นแบบ ขึ้น T-pop stage ได้เลยอ่ะเออมันแบบมันขายได้เธอเธอช่วยแบบโปรโมทเยอะๆแล้วก็ขายเยอะๆหน่อยได้ไหมแล้วก็อย่าล้มโปรเจกต์นี้อีกนะคะเพราะว่าเสียดายมากเพราะตอนไรร่ากับเอ่อไวร่าเนี่ยเพลงดีเออ กระแสดีแต่ว่ามันจบอ่ะเออมันไปมันไม่ไปต่อมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะยังไงล่ะนะอุตส่าห์ฟอร์มวงแล้วก็อ่ะยาวๆไปแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับเอ่อ i Original Concert นะคะ i Original Live สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะคะซึ่งอ่ะก่อนจากการสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเสียดายมากๆคือรอบนี้ฉันไม่ได้เอาแท่งไฟไปจ้าเพราะตอนแรกฉันรู้สึกว่ามันเป็นคอน ไอ อาร์ แล้วฉันจะเอาแท่งไฟ บี เอ็น เค ไปหรอ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่เอาไปดีกว่านะแต่สุดท้ายก็คือทุกคนที่อยู่ในงานร้อยละแปดสิบมีแท่งไฟจ้ะแล้วฉันไม่มีฉันก็รู้สึกว่ามือมันแบบมันไม่มีอะไรโบกๆเธอนึกออกไหมมันไม่มีอะไรแบบเงี้ยแท่งไฟแบบเป็นแท่งๆก็ไม่มีนึกออกไหมมันก็เลยแบบ มันไม่สนุกอะนึกออกปะมันหมายถึงว่าฉันเนี่ยมันไม่แบบมันไม่จอยมันไม่ร่วมนะคะรอบหน้าฉันก็จะไม่พลาดแล้วพรุ่งนี้ที่ไปคอนพิเชอร์ฉันจะเอาไปหมดเลยสามอันฉันจะเอาแบบโบกให้เต็มที่ <laughs> นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ใครที่ไปดูคอนนี้มาหรือว่าไม่ได้ไปดูแล้วรู้สึกว่าแบบ มีความแบบอยากพูดคุยอะไรยังไงกับกับคอนนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกับดีได้นะคะเดี๋ยวจะไปเม้าท์มอยกันนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบของคลิปวิดีโอของดีนะคะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งติ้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 งไว้ให้ดีด้วยนะเวลาที่ดีอัพคลิปนะคะมันจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับพรุ่งนี้คอนเสิร์ตพี่เชอร์ใครไปเจอกันทักทายกันได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย